สวัสดีครับพบกับพี่ดึง Up to Gu อีกแล้ววันนี้เราก็อยู่กับสินค้าใหม่นะฮะซึ่งสินค้าตัวนี้เป็นสินค้าที่เจ๋งมากๆเลยนั่นก็คือชุดปรับแต่งเด็คแสงนำทางแห่งสเตรานะครับผมบอกเลยว่าชุดนี้เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมแล้วก็ผู้เล่นที่อยากจะทำ deck เพิ่มเติมบอกเลยว่าในกล่องนี้ของครบมากๆมีการ์ดถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบใบนะครับผมทั้งหมดกว่าห้าสิบแบบนะครับนี่พวกการ์ดเทรนเนอร์นะครับผมนี่นะฮะ อยู่ในนี้เป็นการ์ดเทรนเนอร์เนี่ยเยอะมากๆและข้างหลังเนี่ยก็จะมีแบบ การ์ดบอกนะครับผมว่าข้างในมีอะไรบ้างบอกเลยว่าเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะครับเพราะมันมีการ์ดถึงสามแบบที่ไม่มีในชุดไหนเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทั้งสามแบบนั้นจะเป็นอะไรกันบ้างนะครับผมโอ้ อ่ะเดี๋ยวเรามา Open Box กันดูดีกว่าครับ ซึ่งเรามาดูกันรอบๆกล่องก่อนนะฮะซึ่งข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นเทราปากอสนะครับผมนี่เขาบอกว่ายกระดับ deck ของเธอ deck ของเธอคืออะไรเขาอาจจะเปรยๆว่ายกระดับ deck ของเธอนั่นก็คือนี่นั่นเองนะฮะ นี่ ยกระดับ tactic deck ของเธอนั่นเอง <laughs> สำหรับใครสำหรับใครที่แบบ ซื้อ tactic deck ไปแล้วเนี่ยก็จะก็จะรู้ว่าใน tactic deck เนี่ยก็จะเป็น ชุดพร้อมเล่นเหมือนกันนะครับผมเป็นชุดพร้อมเล่นเหมือนกันแต่ว่ามันจะมีบางใบที่ยังขาดอยู่ เพราะฉะนั้นมันก็มาอยู่ในนี้ มาอยู่ในชุดปรับแต่ง deck แสงนำทางแห่งสเตลล่านั่นเองนะครับผมฮะและนี่คืออุปกรณ์ที่อยู่ข้างในเขาบอกว่า นอกจากการ์ดที่จะให้มาแล้วนะเป็นการ์ดเทรนเนอร์ที่ให้มาแล้วนะยังมีการ์ดโปเกมอน โปเกมอน support ที่สำหรับใช้ในทุกๆ deck และก็ กล่องของมันเป็นเหมือนกับ storage ได้ด้วยคือเป็นเป็นกล่องที่เอาไว้เก็บการ์ดนั่นเองครับผมแล้วก็ ที่สำคัญเลยที่ว้าวมากๆคือมีแถมให้อีกสิบซอง โอ้นี่เราจะได้เปิดกันอีกสิบซองด้วยนะครับมาเรามาดูกันเลยดีกว่า ปึ๊บนะแล้วก็สไลด์ด้านข้างอย่างนี้ slide to unlock แต่นี่คือเออ slide to unlock จริง อ่าโอเคนี่หน้าตาของกล่องก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่สวยงามนะครับผมเป็นกล่องสำหรับใส่การ์ดโปเกมอนเลยนะครับเปิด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  ฟ้าบนี่ <laughs> มีทั้งหมดมีการ์ดให้เราสามกอง แบบนี้นี่คือซีลมาคล้ายๆกับ starter deck แล้วก็ข้างในจะเป็นนี่ครับคู่มือ นี่มีคู่มือด้วย คู่มือเขา นี่มีการ์ดหน้าใหม่ที่ออกในชุดนี้แล้วก็ แล้วก็มีลุ้นมีลุ้นด้วยมีลุ้นด้วยในแสงนำทางแห่งสเตลล่าด้วยนะครับผมแล้วก็ มาลอง battle ในอีเวนต์กันดูไหมนี่สามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้าเว็บเทรนเนอร์ได้ด้วยนะครับผม และด้านหลังนะครับผม จะบอกวิธีการใช้ของการ์ดที่อยู่ในชุดนี้ว่าเหมาะสำหรับ deck อะไรแล้วก็เอาไปปรับใช้ยังไงได้บ้างนะครับผมงานเนี่ย ก็มันอยู่ในใบเล็กๆใบนี้นะครับผมแล้วก็นี่ เป็นที่คั่นหนังสือ <laughs> ไม่ใช่ ที่คั่น storage เหมือนกับไว้คั่นการ์ดนั่นเองครับ นี่อีก สี่แผ่นเป็นลายเทราปากอส แล้วก็สกรีนคำว่า pokemoncard เกมนะฮะ เออ ก็เป็นเอ่อ ก็สวยดี สวยดี ชอบชอบอ่า อ่าวางไว้ก่อน วางไว้ก่อน แล้วก็ที่ว้าวมากๆก็คือ booster pack ครับ แสงนำทางแห่งสเตลล่าอีก สิบ ซอง บอกเลยว่า สิบ ซองนี้ไม่รู้ rate เป็นยังไง เดี๋ยวเก็บไว้เปิดตรงช่วงหลังนะ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นไส้ของมัน จริงๆแล้วถ้าจะเอาเป็น storage แล้วก็ดึงไส้ออก ดึงไส้ออกมาข้างหลังไม่มีอะไรนะ ดึงไส้ออกมาก็จะเป็น storage เอาไว้เก็บการ์ดอย่างนี้ นี่เก็บเป็นช่องช่องนี้ แล้วก็ เอ่อเอามาแทรกอย่างนี้ได้ อ่า แล้วก็เอามาแทรกอย่างนี้ได้นี่ เก็บเป็นช่องๆ มาเดี๋ยวเรามาเปิดดูดีกว่าว่าในชุดปรับแต่งเนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างนะครับผม มา เราจะเปิดทีละกอง เราจะเริ่มจากกองไหนดี เริ่มจากกองที่มี Ace Spec ก่อนดีกว่า อ่า เริ่มจากกองที่มี Ace Spec ก่อน มาดูกันว่าข้างในจะมีอะไร นี่เป็น Perfect Mixer อ่า เดี๋ยวจะแยกไว้ให้ อ่า Perfect Mixer ครับ ใบที่หนึ่งครับ แล้วก็สองเป็น Ace Spec แล้วครับ เป็น Precious Carry ครับ นี่ Precious Carry เมื่อกี้นี้เป็น Perfect Mixer แล้วก็เป็น Mew อี เอ็กซ์ ครับผม แต่ว่าไม่ฟอย <laughs> ไม่ฟอยนะฮะเออ แล้วก็เป็น ซากิทัตสึครับ ความสามารถดึงดูดลูกค้านะครับผม อ่า ปึ๊บ ป๊อปโปสองตัว ป๊อปโปสองตัว พีเจียนสองตัวนะครับผม แล้วก็เป็นพีเจียสอีก สองตัว พร้อมเล่นเลย พร้อมเล่นเลยนะฮะ แล้วก็เป็นอิคิริงโกะครับ อิคิริงโกะนี่ก็เป็นของเล่นเหมือนกัน แล้วก็เป็นสติกเกอร์พลังงานอ่าสองใบ สลับการ์ดพลังงานอีกสองใบ Counter Catcher ของดี อีกกี่ใบ สองใบนะฮะ นี่ กู้คืนพลังงานแบบพิเศษครับ อีกสองใบ แล้วก็คันเบ็ดชั้นยอดอีกหนึ่งใบ แล้วก็นี่ ภาชนะแห่งผืนปัตตภีอีกหนึ่งใบ นะครับผม เอ้ยสองใบว่ะเฮ้ยทำไมใจปั้มอุ้ยแล้วนี่ คือพลังงานแบบใหม่สวยมาก ดูเลย นี่พลังงานแบบใหม่ สวยมาก ดูซิว่ามีกี่ใบครับตอนหนึ่งสีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองใบ โอ้พลังงานสิบสองใบอ่านาระอยากดูเอาไปดูได้เลยนะฮะอืม อ่าเรามาดูกันต่อนะครับผมว่ามีอะไรอีกนี่อ่า เครื่องรางแห่งความกล้าได้มากี่ใบสองใบฮะแล้วก็เป็น Machine Evolution สองใบครับผม แล้วก็ Machine Devolution อีกหนึ่งใบและนี่อาคามัสึได้มาสองใบอันนี้เป็นการ support ที่เก่งมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ การปฏิบัติของซูริเรนหนึ่งใบครับแล้วก็เป็น สุกุริหนึ่งใบครับ เซยุสองใบ แล้วก็มีนันจาโมะสองใบ โอ้แล้วก็มีงานวิจัยของศาสตราจารย์อีกสองใบ แผนการของศาสตราจารย์ฟูทูนอีกหนึ่งใบ และก็เปปเปอร์สองใบ โอ้โห แค่แค่ราคาเปปเปอร์นี่ก็เท่าไหร่ละ <laughs> ใบละร้อยนะเออแล้วก็คำสั่งของบอสสองใบครับ แล้วก็นี่เป็นห้างในเมืองสองใบ บีชคอร์ดสองใบนะครับผม โบทาวสองใบ และอุ้ย โอ้โห Jet Energy ใบนี้นะครับ ราคาซิงเกิลนะ ใบละสองร้อยบาท ได้มาสองใบสองใบนี้ก็เท่าไหร่แล้ววะสี่ร้อยแล้วนะ แล้วก็เปปเปอร์อีกสองใบก็เป็นหกร้อยนะ เออ ราคากล่องแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับผม แล้วก็นี่ Reversal อีกสองใบ ลูมินัสจี้อีกสองใบ แล้วก็เป็นพลังงานพื้นฐานนะครับผมอ่าต่อมาครับ เป็นนี่คือของใหม่ครับ ไม่มีในชุดไหนครับ คือลูกแก้วคริสตัลครับ ที่สามารถหาโปเกมอนเทรัสตัลหนึ่งใบขึ้นมือได้เลยนะครับผม นี่มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ใบ ให้ของใหม่มาสี่ใบ โคตรคุ้ม สี่ใบไปเลยครับท่านผู้ชม สมุดบันทึกเพื่อนอีกหนึ่ง มาฟินมิตรภาพอีกสอง มันให้อะไรเยอะขนาดนี้เนี่ย แล้วก็ เนสบอลสองใบ Hyper Ball สี่ใบ โอ้โห ให้มาแบบจุกๆเลย Hyper Ball สี่ใบ
ให้โคตรเยอะเลยอ่ะ
เออเฉพาะของพี่หนึ่งคนเดียวนะ ที่พี่หนึ่งอยู่มีอยู่ใน storage ของพี่หนึ่งก็ประมาณเกือบร้อยใบแล้ว <laughs> แล้วก็ลูกประหลาดสองใบครับ โปเกเกียสองใบ สับเปลี่ยนโปเกมอนอีกสองใบ แล้วก็เป็นบอร์ดฉุกเฉินหนึ่งใบครับ โอ้โห แล้วก็เป็นพลังงานนะฮะ
ขอดูหน่อย
นี่พลังงานอีกสามสีก็แปลว่าโอ้เนี่ยดูเด็ดดูกองเนี่ย โอ้โห นี่คือการ์ดเทรนเนอร์ที่เราสามารถเอาไปจัด deck ได้อย่างแบบฉ่ำๆเลยนะท่านผู้ชม โอ้โห มา บอกเลยว่าทั้งหมดนี้เจ๋งแล้วเรามาดูสิบซองของเรากันดีกว่าว่าสิบซองจะเป็นอะไรบ้างนะครับผมมามาดูซองแรกกันดีกว่า
ว่าจะเป็นอะไรนะ
มีโอกาสได้ เอส อาร์ หลายๆใบหรือเปล่าวะ ไม่รู้ อ่ะปึ๊บ
อุ้ย
อุ้ย ได้ซามาโยรุเลยมาถึงก็ได้ของของใช้เลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าต่อเลยนะครับผม
ต่อขอให้ได้ของดีๆ
มา ขอให้ได้ของดีๆอ่าปึ๊บเฮ้ย ได้โฮโอ ได้โอโฮปึ๊บ อ้าว เกลือ เกลือแล้วสองซอง <laughs> เกลือไปแล้วสองซองนะครับท่านผู้ชม
โอ้เกลือมาก
เฮ้ย เมื่อกี้อะไรแป๊บๆปึ๊บ
ที่เหมือน
ปึ๊บ อุ้ย
อุ้ย
โอ
โอ้
ได้
้
โบโรโรม ตัวอะไร <laughs> แล้วก็เป็นการ์ดเทรนเนอร์นะครับผมอ่า ต่อเลยนะครับ
ขอให้ได้
อาร์อาร์ ออกกันนะ อาร์ อาร์ ออกกันนะ
ขอให้ได้ตัว
เอ
แบบอืม
อ ขอให้ได้ของดีๆนะอืม ปึ๊บ ปึ๊บ
ได้ของเอ้ย
อุ้ย เอส อาร์ ว่ะ
ไหนอะ
ตัวอะไรวะโอ้โหได้ไห่ใต้ <laughs> ได้ไห่ใต้ท่านผู้ชม เออ อ่ะแล้วก็ต่อกันเลยนะ <laughs> มา
ขอให้ได้ของดีๆเหมือนเดิมอ่ะ
ขอให้ได้ของดีๆขอให้ได้ของดีๆปึ๊บ เอส อาร์ ออกด้วยนะท่านผู้ชม ไม่ธรรมดานะกล่องเนี้ย อ๋อได้ไปอังสู่ครับผมไม่มีอะไร มีเด็กลุ้นนะมีเด็กลุ้นอยู่ข้างหลังเลยนะ ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บ ปึ๊บอีวุยแล้วก็ข้างล่างเป็นอะไรไม่มีอะไรฮะเป็นการเทรนเนอร์ทั่วไปฮะ มาดูกันว่าจะได้อะไรอีกนะฮะเฮ้ยเมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆปะ มีอะไรแวบๆเหมือนมีอะไรแวบๆนะ อ้าวไม่มีอะไรครับอุ้ยได้นี้มาสองใบแล้วเอามาทำไมเนี่ย ผลมงผลไม้เนี่ยฮะไม่ได้ต้องการเลย <laughs> เออได้ผลปีศาจอะไม่ได้เล่นวันพีซ
ผลไม้ปีศาจ
ปึ๊บปึ๊บ อุ้ย แป๊บนึงนะ เอส อาร์ ว่ะ
เอ้ย
เอส อาร์ ไปที่สอง
เกินไปเปล่า
เดี๋ยว เอส อาร์ ไปที่สองท่านผู้ชม โอ้ เอามาทำไมเนี่ย โบโลโลม เฮ้ยนายนายพาเพื่อนมาด้วยเหรอโบโลโลม โอ้โหเฮ้ยแต่ว่าได้สอง เอส อาร์ ว่ะ สิบซอง่สิบซองกับสอง
เท
เอส อาร์ นี่มันเกินไปนะเอาจริงๆเกินไป
แล้วคนอื่นเขาจะได้อะไรกัน
เออ โอ้แต่ว่าเป็น เอส อาร์ ที่ไม่ได้ใช้เลยนะท่านผู้ชม ปึ๊บอ่าได้ไปคามาสึครับ ซองสุดท้าย เรามาดูกันว่าซองสุดท้ายจะเป็นอะไร
ตัวอะไร
อยากได้นกสักตัว
นก
เออ
นก เอส อาร์
นกธรรมดาก็พอไม่ต้องมา เอส อาร์ หรอก อุ๊ย อาร์ อาร์ ว่ะ
นก อาร์ อาร์
อ้าได้นกอีกด้วย
นิโกะ
คิกิคิกิสึ
อีกแล้ว
โอ้ยในที่สุดก็ได้ตัวนี้มันคอก็ที ได้นกจริงด้วย ได้เป็นสอง เอส อาร์ สอง เอส อาร์ กับหนึ่งนก แล้วก็หนึ่ง อาร์ อาร์ นะครับท่านผู้ชม โอ้โหโคตรคุ้มเลย คือจัดเด็กจัดเด็กได้แบบ จัดเด็กได้เลยอ่ะกล่องเนี้ย โอ้โหเป็นไง สุดยอด สุดยอดนะครับผม และนี่ก็คือทั้งหมดของชุดปรับแต่ง deck นะครับผม แสงนำทางแห่งสเตลล่าบอกเลยว่า เป็นเอ่อ เป็นชุดที่ถูกใจพี่หนึ่งมากๆสำหรับ พี่หนึ่งแล้วเนี่ยเป็นชุดที่เอ่อค่อนข้างคุ้ม ถ้าเกิดว่าเราซื้อคู่กับเอ่ออันเนี้ยนะครับ ซื้อคู่กับ Tactic Deck เนี่ยพี่หนึ่งบอกเลยว่าเราได้ของเกือบครบแบบมากๆเลย ในราคาที่จริงๆแล้วถ้าเราซื้อซิงเกิลหรือจัด deck เนี่ย หลายๆคนอาจจะรู้กันว่า เอ้ย มัน มันต้องใช้งบประมาณเยอะกว่านี้แน่นอนในการทำการ์ดโปเกมอนให้ครบ full หนึ่ง deck สำหรับแข่งขันน่ะ น่าจะเกิน เกินจากราคาที่เราจะต้องจ่ายไปมากๆเลยนะครับผม อ่า ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยซื้อกันไว้นะครับผม เพราะว่านอกจากจะมีของที่สำหรับใช้เล่นแล้ว มันยังมี booster อีก สิบ ซอง แล้วก็ได้เป็น storage แบบนี้เอาไว้เก็บการ์ดได้ด้วยนะครับผม ได้ เอสเปก พิเศษอีก สอง ใบ แล้วก็เป็นการ์ดที่ไม่เคย ออกที่ไหนอีก สี่ ใบ นั่นก็คือลูกแก้วคริสตัลนั่นเองครับ อ่ะ สำหรับคนที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ สำหรับใครที่อยากได้สินค้าชุดปรับแต่ง deck แสงนำทางแห่งสเตลล่าสามารถหาซื้อได้ในทุกช่องทางของร้านนัดการ์ดได้เลยครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ พี่หนึ่งก็ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ ไปแล้ว จัด deck ดีกว่า